I'm a fucking crazy shit.
เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่ผมนายติไปกับเกม Zombie Age 3 ศึกซอมบี้ถล่มเมืองกันในตอนที่ 3 แล้วนั่นเองนะครับหลังจากที่เราหายไปหลายวันนะครับตอนนี้เราก็ได้ทำการปลดล็อกตัวละครใหม่นั่นก็คือเจ้านาตาชานั่นเองครับผมโอ้โหเป็นคนหรือแมววะเนี่ยและในตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการปลดล็อกปืนใหม่นั่นก็คือปืน shotgun นั่นเองครับผมโอ้โหท่าทางจะรุนแรงน่าดูนะครับก่อนที่เราจะเริ่มเล่นนะครับเราก็ต้องทำการหาเพื่อนก่อนนั่นเองครับผมโอ้โหนี่ก็คือเพื่อนของเรานะครับเอาเป็นคนไหนดีเอ่ยนาตาชาแล้วกันครับผมถือปืนอากาศซะด้วยนะภารกิจที่เราจะเลือกเล่นนะครับภารกิจที่ 25 นั่นเองครับผมถนนสายนี้เต็มไปด้วยซากศพเอาระเบิดไปลงสัก 2-3 ลูกถนนจะได้สะอาดนั่นเองครับผมเป้าหมายก็คือระเบิด 3 ครั้งครับโอเคถ้าพร้อมแล้วก็เล่นกันเลยมาแล้วครับโอ้โหหน้าตาเหมือนกันเลยว่ะถือปืนอากาศซะด้วยนะเพื่อนนี่ครับเจอระเบิดแล้วเอาละโจมตีเลยเพื่อนโอเคยิงรัวๆโอ้โหระเบิดสิระเบิดนั่นแหละนั่นแหละ เรียบร้อยโอ้เฮ้ยตัวใหม่โอ้มีการถืออีโต้นะ โคตรน่ากลัวเลยว่ะตัวนี้ เจอระเบิดอีกลูกแล้วครับเอาละค่อยๆฟาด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  อย่ามาตุ๋ยหลังฉันเฮ้ยอีโต้ไออีโต้ครับหลบก่อนโอ้โหอันตรายนี่ถังระเบิด <laughs> เจอระเบิดอีกอันแล้วอุ้ยตอนนี้อุ้ย shotgun โอ้โหนี่แน่เป็นไงล่ะลืมปืน shotgun ไปเลยครับโอ้โห ปึ๊บ ปึ๊บปืน shotgun ยิงกระจายแบบรุนแรงครับผมนี่แน่นี่แน่หัวแตก <laughs> ตายซะเถอะโอ้โหเรียบร้อยระเบิดลูกสุดท้ายเฮลิคอปเตอร์มาแล้วครับ ขึ้นกันเลยนี่โอ้เรียบร้อยซอมบี้หัวระเบิด <laughs> คราวนี้เอาตัวไหนดีเอ่ยโอ้โหตัวนี้ใช้ sniper ครับผมนินใจนะไม่ใช่นินจาได้ชื่อ <laughs> ภารกิจที่ 28 ครับผมโรงพยาบาลเต็มไปด้วยคนติดเชื้อครับต้องรวบรวมขวดยา 14 ขวดนั่นเองภารกิจก็ค่อนข้างจะเหมือนเดิมนะโอเคพร้อมหรือยังคาคาชิ <laughs> เอาละไหนลองใช้ sniper สิโอ้โหนี่ครับผมใช้ดาบซามูไรไม่ใช่ดิดาบนินจาเฮ้ยนักบอลมาโอ้โหอยากกัดเพื่อนฉันโอ้โห ยิงทีหนึ่ง 3,000 ครับผมอยากได้ sniper มั่งว่ะรัวเลยครับรัวเลยครับ160เฮ้ยเยอะเยอะไปมีการกัดไม่โดนเรานะถังแก๊สถังแก๊ส ตูมโอ้โหทำไมโผล่มาทีหลังล่ะจ๊ะเฮ้ยจะยิงจัดการเลยเพื่อน sniper สอยสินั่นแหละรออยู่นะ โอ้โหแทนที่จะใช้ sniper สอย <laughs> ถือดาบเฉยเลยตู้ยานี่แน่ได้ประมาณ4 5 ขวดครับตอนนี้ กระรองครับผมจะมีขวดยาหรือเปล่านะ โจะไม่มีว่ะยิงยิงปืบเรียบร้อยระเบิด <laughs> นี่ตัวใหญ่ต้องเจอ shotgun ซะหน่อยตู้พยาบาลครับตอนนี้เฮ้ยอย่าสิโอ้ยนี่แน่นี่ระเบิดครับผม ประมาณ8 ขวดแล้วครับนี่แน่โอ้โหชักช้าเหลือเกินปืน shotgun โจะโจะโจะฟันครับฟันฟันไม่โดน ใจเย็นสิเอาละครับยิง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 โอ้ ขาดอีกประมาณ2ขวดครับผม ค่อยๆเดินทางค่อยๆเดินทางเฮ้ยเจอแล้วครับ ตู้ยาอยู่นี่เองเหรอ อะไรอะไรแกนี่แน่ ครบครับผมมีเลยไป2ขวดด้วยนะ เอาละขึ้นเฮลิคอปเตอร์กันเถอะได้เลยครับนี่ยิงกระจายให้หมดเลยสุดยอดรู้สึกว่าถ้าเราเลื่อนอันดับในคราวต่อไปนี่ก็จะปลดล็อกตัวละครใหม่นะโอ้โหเหมือนคนเหล็กเลยว่ะยิงกระสุน 1,500 นัดปกป้องพลเมืองนะโอ้แล้วก็สะสมเหรียญครับผมคาสิโนหมุนได้แล้วครับ ไหนดูสิจะได้ตัวอะไรเอ่ย กลายเป็นได้ตังค์แทนครับ ขอบอุ้ย 5,000 เลยเหรอไหนขออัปเกรดปืนหน่อยสิอัปเกรด 2,500 ภารกิจที่31ครับผมระเบิดปั๊มน้ำมัน3แห่งไปลุยกันเลยอุ๊ยลืมเอาเพื่อนมาว่ะสงสัยจะไม่รอดใช่หรือเปล่าวะไม่มีเพื่อนก็ ไม่เป็นไรเรายังเอาชีวิตรอดได้อยู่ครับผมมาเลยไอ้นักฟุตบอลเป็นไงล่ะเราตีแรงขึ้นมากครับโอ้โหสบายเลย2ทีตายเจอปั๊มน้ำมันแล้วครับปั๊มน้ำมันบ้าเลยอยู่กลางถนนวะเฮ้ยใจเย็นสิโอ้โหจะมากัดฉันนะฉันเห็นนะว่าแกจะมากัดฉันนี่แน่หัวแตกนะครับรีบตีรีบให้ตายซะดีกว่าเฮ้ยด้านหลังถืออีโต้มาแล้วใจเย็นสิเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าฟันฉันโอ้โหระเบิดไปสินี่แน่สวัสดีอีโต้ เฮ้ยโอ้โหมีการปาดาบเอ้ยไม่ใช่ปามีดมาครับโอ้โหรุนแรงมากเหลือเลือดประมาณ103เกือบตายแล้วครับผมโจะโจะโจะนี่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 หัวแตกโอ้โหตอนนี้เลือดน้อยมากช็อตกันซะเลยนี่ปืบ ปืบโอ้โหตัวนี้มันอึดตัวนี้มันอึดไปไหนวะจ๊ะ <laughs> นี่แน่นี่นี่โอ้โหสุดยอดตอนนี้ก็อัปเกรดปืนพวกนี้ครบเรียบร้อยนะ เต็มแล้วครับไม่กลัวอะไรทั้งสิ้น อย่ามากัดฉันโอ้ยอีตัวปังตอมาแล้วครับอย่าสิแกจะมาทำร้ายฉันโอ้ย เรียบร้อยครับผมตอนนี้ก็ขาดอีกปั๊มหนึ่งเอ้ยระเบิดถังขี้จะนี่ <laughs> กลายเป็นขี้เถ้าเลยว่ะ เฮ้ยด้านหลังโอ้โหขี้เถ้าพอดีเกือบไปแล้วครับผมเจาะเจาะเจาะโอ้โหอีกแล้วไอ้นี่อีกแล้วเอ้ยยาปลาเกือบโดน ฉิวเฉียดฉิวเฉียดโอ้ยเหลือเลือด59ครับผมอันตรายแล้วเพื่อนนี่แน่ช็อตกันโอ้โหนี่แน่ต้องรีบทำลายครับ เฮ้ยอย่ามาสิไอ้บ้าเอ้ยเอ้ยอย่าอ้ายอย่าโอ้โหเกือบไปเฮ้ยไอ้ตัวยักษ์ไอ้ตัวยักษ์มาต้องถอยครับผมเอาละประมาณเอ้ยโอ้โหเหลือเลือด30อย่าเพิ่งจะผ่านแล้วครับจะผ่านแล้วครับอ้ายอย่าสินี่เรียบร้อยขึ้นแล้วเว้ยไม่รอแล้ว <laughs> เหลือเลือดหนึ่งเกือบตายครับ เก็บตังค์ครับผมมาตอนนี้ก็มีตังค์ประมาณ 99,000 นะครับเมื่อกี้เราลืมเอาเพื่อนไปนะครับโอเคคราวนี้เอาใครดีเลือกเลยครับผมมาไปลุยกันเถอะเพื่อนได้เลยภารกิจที่4ครับผมไหนดูซิผู้ยืนหยัดครับรู้สึกว่าภารกิจนี้เราจะต้องทำการปกป้องฐานของเราให้ได้นั่นเองครับผมเป้าหมายก็คือป้องกันตัวเองเล่นเลยครับมีเพื่อนน่ะฉันไม่กลัวหรอก <laughs> โอ้โหตอนนี้ก็มีเจ้าคนเหล็กนะครับถือปืนอาก้าเป็นเพื่อนครับผมฉันจะปกป้องฐานเองนี่แน่ตายซะ พวกซอมบี้มันกำลังแห่มานะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องทำการระวังตัวให้ดีครับผมพวกแกไม่ใช่คู่มือฉันหรอกพวกนี้นี่แน่นี่แน่หน้าแตกโอเคครับ <laughs> มีแต่ว่าซอมบี้ที่แบบว่าตัวบางๆนะอีกประมาณ18วินะครับสบายสบายแหละเพื่อนอย่างนี้นายไม่ต้องมาก็ได้นะเพื่อน <laughs> ฉันจัดการคนเดียวก็ได้อย่าพูดอย่างนั้นสิฉันอุตส่าห์มาแล้ว <laughs> 3 2 1เรียบร้อยผ่านภารกิจโอเคขึ้นเฮลิคอปเตอร์หนีเลยเพื่อนได้เลยสิระเบิดด้วยสุดยอดเลยครับนี่มันภารกิจอะไรเอ่ยภารกิจที่7ครับผม Quick or Dead ครับฆ่าพวกมันให้ได้มากที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้นะครับแต่ก็ต้องหาทางออกด้วยโอ้โหท่าทางจะเป็นภารกิจที่ยากนะครับมาแล้วครับมาคนเดียวเดียวๆนะครับทีนี้โอ้โหต้องเดินทางประมาณ95เมตรครับเดินลุยอย่างเดียวครับทีนี้โอ๊ย อย่ากัดฉันนี่แน่เจอซอมบี้ตลอดทางครับโอ้โหก็ต้องรักษาชีวิตไว้ให้ได้นั่นเองเฮ้ยมาด้านหลังเว้ย เข้าข้างหลัง <laughs> ไอ้พวกนี้อย่าละในกานี่แน่67เมตรแล้วครับค่อยๆเดินไปตอนนี้ก็อย่าเพิ่งเก็บของแล้วว่ะอะไรเนี่ยโอ้ยอย่ามาขวางทางฉันโอ้ยโดนกัดโดนกัดไม่สนุกนะเว้ยนี่ตีตีตีโอเคครับอุ้ยนี่มันอะไรวะ โอ้โหมีการทำลายฐานทิ้งใครมากั้นฉันไว้อย่างนี้อย่าสิไอ้พวกซอมบี้บ้านี่แน่ฉันอยู่ข้างหลังแกนี่แน่อยู่ข้างหลัง <laughs> นี่ระเบิดด้วยอุ้ยโอ้โหตัวเกลียมเลยว่ะอีกประมาณ30กว่าเมตรเอ้ยโอ้ยโอ้โหกัดกันใหญ่เลยนะไอ้พวกบ้าเอ้ยระเบิด <laughs> กระจายเลยครับเฮ้ยถึงแล้วครับโอเคระเบิดก่อนไปครับผมเก็บเหรียญด้วย หันกลับมายิงแล้วก็ขึ้นเฮลิคอปเตอร์แบบสวยๆ เรียบร้อยโอ้โห ภารกิจที่10นะ <laughs> ทำไมเป็นรูปจุกนมวะภารกิจที่10ช่วยคลาด้วยซอมบี้หลายตัวล้อมบ้านของคลาวอยู่ชื่อคลาวหรือคลาววะ คุณต้องรีบมาเดี๋ยวนี้เพื่อช่วยป้องกันคุณปู่นะคุณปู่ <laughs> โอเคครับปกป้องคุณปู่ครับผมแหมคุณปู่หรือคุณปู่วะมาเลยโอ้โหคุณปู่นี่จะสู้ซอมบี้ได้ไหมเนี่ยบางทีคุณลุงก็ค่อยๆเดินเกินไปหรือเปล่า <laughs> เฮ้ยอย่าสิไอ้นี่แน่โอ้โหคุณปู่คุณปู่ระวังหลังด้วยแม่คุณปู่อย่าทำตัวเป็นภาระสิ เอาละครับดูสิคุณปู่นี่โอ้โหเดินอย่างเดียวนะครับเฮ้ยคุณปู่อย่าสิอย่าทำอะไรปู่ฉันปู่ฉันที่ไหนวะปู่ใครก็ไม่รู้ ช็อตกันที่ไส้แตกไส้ปลิ้นคุณปู่ไปไหนวะเนี่ยคุณปู่ไม่คิดจะเดินเลยเหรอคุณปู่เขากำลังคานอยู่ครับเขาเดินนะครับแต่ว่าเขาเหมือนคานมากเลยครับผม <laughs> อย่าให้หนูต้องลำบากได้ไหมนี่แน่โอ้โหปกป้องตัวเองก็เหนื่อยพอแล้วครับต้องมาปกป้องคนแก่อีกนี่ โอ้โหไอ้อ้วนนี่แน่คุณปู่ระวังซีเรียบร้อยครับเฮลิคอปเตอร์มารับคุณปู่แล้วครับผมอย่าทำปู่ฉันนั่นแหละขึ้นไปเลยครับ เร็วๆสิเดี๋ยวยิงหน้าแตก เรียบร้อยครับผม โคตรหมั่นไส้คุณปู่เลยครับเรียบร้อยปริศนาข้อที่4ครับตอนนี้ก็ปลดล็อกเจ้าคนเหล็กเรียบร้อยนะครับโอ้ยความสามารถก็คือปืนสั้นนะครับบวกพลังโจมตี 20% นั่นเองครับผมไหนขอดู status หน่อยสิ ทำไมกระจอกจังวะโอเคครับก็สำหรับใน Zombie Age 3ในตอนนี้ก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับใครที่อยากดูต่อก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปด้วยนะครับผมและสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดแชร์เพื่อนๆรับชมกันด้วยนะครับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผม จุ๊บจุ๊บ